กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าเมืองเมืองหนึ่ง เป็นคนมักม่วน ว่างบ่ได้เจ้าเมือง สิพาปวงประชาราษฎรจัดกิจกรรม แบบม่วนๆมื้อนี้คือกัน เจ้าเมืองก็มาเปิดงานตดแข่งกัน ยาแม่เพิ่นก็มานำเด้ ย่างย้อนแงะแงะมาน้ำก้น ยาพอเจ้าเมืองก็ขาทกๆดอก มือนั้นคนก็หลาย อังหนาฝาคั่ง เจ้าเมืองมาฮอดก็เปิดงาน มื้อนี้สิจัดแข่งตด
ปวดหัว
<laughs> ให้ชาวบ้านชาวเมืองเฮา ดมซอยกันโอ้ฟัง เบิ่งพร้อม ผู้ใดตดแห้งผู้นั้นชนะ สิได้รับรางวัล เงิน1 บาท เนี่ยพ่อเจ้าเมืองนี่ก็อารมณ์ดี ย่าแม่เพิ่นก็อารมณ์ดีคือกันยิ้มเปื่อยเปื่อยปีนี้แข่งตดปีหน้าสิแข่งนุ่มยันพ่อพญาว่าใต้บ้านเท่าเมืองหัวพ่อใจหลาย กติกากับบ่มีหยัง สิตั้งเทียนไว้ ผู้ใด ตด ผู้ใดตดแห้งเทียนดับหลายผู้นั้นชนะ เอานักกีฬาตดทั้งหลาย ให้เตรียมพร้อม ว่าแล้วเจ้าเมืองก็สั่งทหารจุดเทียน สั่งให้นักกีฬาตดทั้งหลายเตรียมพร้อมแข่งขันได้แล้วบ้านนี่ ทุกผู้ทุกคนก็เตรียมตัวถ้าเบิ่ง ทุกคนเตรียมพร้อมเริ่มงาน พอตะเริ่มงานบ้านนี่นักกีฬาตดคนแรกก็ออกมาแล้วบ้านนี่ เนี่ยพอเจ้าเมืองก็พอใจหลายยิ้มเปื้อยิ้มเปื่อยครับย่าแม่เจ้าบ้านเจ้าเมืองก็โอ้ยม่วนนำกันเบิด ถ้าไหววังคมแล้วพ่อพญาก็ถามหมอนี่กินอีหยังวะเนี่ยไรบ่เบิดดอกกันหน่อยหลายคักบ่ได้ตดได้ฉี่มาจักมือแล้ว3 เดือนแล้วครับบ่ทันตดบ่ทันฉี่ จนสิลงให้ลงหน้านี่ กันไว้ จนว่าฮอดมือมาแข้งนี่ละค่ะหน่อยโหบ่มันฉี่เป็นก้อนหินแล้วบ่ปานนี่ พอตาสัมภาษณ์แล้วเจ้าเมืองเพิ่นก็บอก ไปมานี่ ไปตดให้เบิ่งก็ได้ไปเพิ่นข้าน้อยเพิ่นว่าแล้วก็เริ่ม อ่ะค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวตดสิฟิวท่านเฮ้ยน่ามันสิฟิวเลยเด้เดียวเดียวท่านใจเย็นๆท่านอ้าวนี่หันหน้าไปทางที่ชุนท่านโอ้ยอย่าตีแห้งไหนนะมันสิหยอดโอ้ยตัว ตั้งท่าดีๆตั้งท่าดีๆมันจังตกไก่แน่แน่แน่มึงจะกองมาทางพี่กองดากมาทางเทียนพุ่นท่านคนก็หัวว่าคนยับคอมึงก็พาเบิ่งกันที่ศูนย์แล้วล่ะ ห่วยยามไหนมึงที่ตดอยู่เนี่ยเอาเด้อบัดนี้เด้อท่านกัดแขวยุ่มหูฉี่เบ่งใส่กระคักรวดท่านทุกคนเงียบ เพื่อสุขภาพปิดดังทุกคนเด้อ ถ้าบักโดนบาดดิทั้งหัวทั้งเหม็น ถ้ากินมันสิเหยบาดนี่ฮะ เหม็นมันได้ก็บ่ดียาพ่อกับยาแม่ม่วนเสย ฮะ พอได้กินเหยบาดนี่ <coughs> ตดหมาบ่แดก ถูกตะกินน้ำไม่สม เออม่วนขนาดม่วนเสยยาพ่อเจ้าเมืองก็เลย ยาแม่กับพ่อกันล่ะอ่ะวันนี้ นักกีฬาตดคนต่อไป เข้ามาท่านห่วยว่ามันขี่ยอดแล้วมันก็ถือกินวะ นักกีฬาเข้ามากอะรายงานตัวแล้วบาดนี่ เป็นจังไดหมอเนี่ยท่านโอ้ยเว้าหยังบ่ได้หลายดอกหน่อยพวกอาที่ขี้แตกท่าน เจ็ดมือ กินแตะไคร้ห่างๆกับไข่เน่าท่าน เบิดสามหั่งแล้วท่าน ว่าแล้วเนี่ยพอเจ้าเมืองคนก็สั่งตดตอนตัว ว่าเป็นการเสียเวลาพี่น้องเขาเจ้าทาดมท่านโอ้ทาเบิ้ง เอาตั้งใจดีๆเด้อมึงท่าน เอาทุกคนเงียบ ปิดดัง เอาคนต่อไปโดยกันหน่อย เข้ามาได้ นักกีฬาตดออกมาแล้วว่านี่ยางได้ดีแน่มึงจะลวดไล่หลายบักฮานี่ ไงยางเฮ้ย มากขนาดนี้ ไอ้บ้านว่ากันหัวขวัญบ้านนี่เอา มันเคยมาแล้วว่ามันที่เท่านี่ท่านแม่นขน่อยท่านค่ายตดของขน่อยทรงสองคนขน่อยโอ้มีหลายรุ่นที่ท่านโดยขน่อย เอา ไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฝ้าตดให้พี่น้องเบิ้งท่านทั้งนี้ก็อยากดมท่านโอ้ โดยขน่อย ว่าแล้วก็ไปเฮ้าท่านไปตดท่าน คนสุดท้ายเราเด้บาทนี่ ไทบ้านได้เมืองก็บ่ยอมหนีเอาเฮ้ยอย่ากองแห้งไรท่านมันสิฟิวก่อนท่าน เฮ้ย ยับไปพุ่นไปหยังล่ะเฮ้ยท่าน เฮ้ยยับไปใส่อยู่นี่ไม่หยังอีกบาทดิ มีปัญหาหยังบาทเดี๋ยวจะลวดไล่เด้อโอ้ยย่านตดไปดีมันบ่ดับตะเทียนแล้วขน่อยท่านผมย่านคันแท้ขาดน้ำแม่ท่าน โอ้ยคุยตายมึงก็บอกฮาเฮ้ยท่าน เฮ้ยยับไปพุ่นได้ว่าเขาหน่อยท่านไปยับไปทางนาพุ่น คุยแจบมึงเนาะนี่ มาดลวดไล่อีหลีวันเนาะนักตดกีฬาตดผู้นี้ว่าแล้วกับ กองดากวาดลวดไล่แล้วบาดนี่ เนี่ย มึงจะเฝ้าให้มันฟิวออกมา อ้าวทุกคนท่านเตรียมตัวท่านใจเย็นลูกใจเย็น เงียบ 1 2 3 ปิดดังทุกคนท่าน
ตดดังนี้ทั้งแห้งทั้งเหม็นมีตอนพร้อม
หึท่าน ห่วยห้าพระท่าน หัวเหม็นยังดมอยู่เจ้าเมืองกันเลยโอ้ย ตดตอนท่าน บ่ไหวแล้วตดตอนท่าน บ่มีการตัดสินท่าน ปิดการแข่งขัน เจ้าเมืองสั่งปิดการแข่งขันลุกไปเท่า ฮะเงี้ยนไผเงี้ยนมันบาดนี้
โอ้ยหัวจะเจ็บเอว